สวัสดีครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคย BEDE HD นะครับผมก็วันนี้พี่เอาตัวเกม modpack นะครับผมเป็นของ หิมะมาแจกกันนะน้องเห็นน้องโคโซระนะครับผมโซระมา ขอพี่นะพี่บอลขอตัวเกมแบบ หิมะให้หน่อยนะครับผม ตัวเกมแบบไม่มี mod skin อะไรเลยนะครับผมก็โอเคตามท้องตามสนามนะครับผม ก็มาตัวนี้พี่ก็ลงเพิ่มให้แค่ ENB แล้วก็ ท้องฟ้าสดใสนะครับผมเข้า กับบรรยากาศหิมะเลยนะครับผมก็ พี่ว่าสวยอยู่นะครับผมเหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบว่าเล่นแบบสายวิวอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราขี่ไป ลองดูหลายๆสถานที่นะครับว่ามันจะเหมาะหรือมันจะสวยตาม ปกคลิปไหมครับผมโอเค ครับคลิปนี้ก็อยากให้น้องๆได้ดูกันจบนะครับผมเพื่อ ชมวิวนะครับไปตามของเรานะครับผมก็อยากให้น้องๆกดติดตามกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปหรือทำมอดอะไรหลายๆอย่างมาแจกนะครับผมโอเคแต่วิวนี้สวยนะ ดูดิวิวนี้โคตรสวยเลยอ่ะดูดิ สวยจัดนะครับผมยึดเค motherfucker นะ สวยอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผมสวยแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ โอเคนะครับผม สวยเกินครับผมโอเคเดี๋ยวเราขี่ลงไปข้างล่างดีกว่า เดี๋ยวพี่ stream ทุกวันนะครับใครที่ยังไม่เคยดู stream พี่ก็ติดตามพี่ได้นะครับ เข้ามาร่วมสนุกกับกิจกรรมพี่นะครับผมโอเค ไป let's go ขี่ลงไปข้างล่างดีกว่า แต่สวยนะ EB นี้ตัวนี้ก็สวยเลยอ่ะ สวยมาก โอ้โหสมจริงเลยอ่ะดูดิมีควันมีอะไรด้วยนะครับผมต้นไม้หลายๆอย่าง โอเคสวยมากเลย นะครับผม ขี่ไปข้างหน้าดีกว่า นะ ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า ในเมืองยิ่งสวยนะครับผมน้องๆดูดิในเมืองยิ่งสวยเลยอ่ะ เฮ้ยแก๊งอะไรวะแก๊งขี้นี่วะแก๊งทอง ไปไป สวยนะช็อตนี้สวยมากเลยดูดิ วิวนี้สวยมากเลยอ่ะน้องๆดูดิ โอ้โหต้องโหลดแล้วแหละจังหวะนี้ต้องโหลดแล้วแหละ น้องๆต้องโหลดแล้วแหละจังหวะนี้ สวยมากเลยอะน้องๆดูดิ ใครที่ ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ให้พี่หน่อยละกันนะครับผม นะฮะ พี่ลืมบอกนะครับว่าตัวเกมนี้นะครับเป็น ตัวเกมเหมาะสำหรับ APK ตัวเต็มนะครับผมตัวใหม่น่าจะไม่ทราบนะว่าเล่นได้หรือเปล่านะ กลัวบั๊กนิดหน่อยนะครับน้องๆก็ลองโหลดลองไปทำดูนะครับผม ถ้าไม่ได้เลยยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับเดี๋ยวพี่จะไปหาวิธีการแก้ปัญหาว่าทำไมมันเล่นไม่ได้น่าจะเล่นได้อะไรนะครับน้องๆนะครับผมน่าจะเล่นได้ทุกคนเลยนะครับ นะ แหลกนะเข้าไปตรงนี้แหลกเลยเดี๋ยวแหลกเลย แต่สวยนะถ้าไม่อัดคลิปวิดีโอน่าจะแบบลื่นๆนะครับผมใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกด Subscribe นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีวัยรุ่นเมกา